สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกุสุคนครับผม มือนี้สิพาพี่น้องมาเปิดเตา เปิดถ่าน เผาเป็นหลายเทื่อแล้วพี่น้อง หลังจากเปิดถ่านเขาก็จะย้ายถัง ขึ้นข้างบนครับผมเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหนองสระ เดี๋ยวน้ำสิท่วม ผมอยากรู้ว่าเขาเผาไปหลายๆเทื่อเนี่ย ก้นถังมันจะเป็นจังไดพี่น้อง ว่านฝนก็ตกครับผม ขออนุญาตเคลียร์ลิงแป๊บนึงพี่น้อง โอ้ดินข้างบนนี่เปียกหมดเลย หลังจากเอาถ่านออกแล้วเขาจะพลิกเบื้องถังพี่น้องแล้วก็จะย้ายขึ้นบน เพราะก้นถังเขายังใส่ได้บ่ ผมมา10 กว่าเที่ยแล้วพี่น้อง น็อตหมุนออกเราต้องหมุนขึ้นนะครับพี่น้องมันจะ มันสิหาย ลุ้นน้ำกันครับผมมันจะเป็นถ่านบ่ ลุ้นน้ำกันครับผม เปิดมือเดียวบ่ได้ต้น ตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม โอ้ โอ้ยบลงหลายพี่น้อง ไม้มันแห้งคักครับผม โอ้แต่ว่าถ่านสวยงามขนาด นะครับ ส่วนเหล็กตัวนี้ผมใส่กล่อง3เด้อพี่น้อง ยังหนาเลย เน้นใส่งานเงาๆ อย่างอื่นบ่เกี่ยวเน้น ใส่งานเงาอย่างเดียว อ่ะขออนุญาตเก็บถ่านก่อนครับผม ถ่านงามพี่น้องถ่านงาม ใหญ่ๆก็เป็นถ่านเก่าพี่น้อง สุดยอด ก็ได้สอบเครื่องสอบกลัวพี่น้อง ถ่านเฮา สุกดีอยู่พี่น้อง ก็จะมีบางท่อนที่ติดกับก้นถังจะบ่ค่อยสุกปานใดครับผม เดี๋ยวจะล้มเบิ่งก้นถังก่อนพี่น้อง ว่าเฮาเผามาหลายๆเทื่อ มันเป็นจังใด ล้มลงไปเลย ก็ยังเจ๋วเยอะแหละพี่น้อง นี่ผมเผาประมาณ10กว่าเทื่อแล้วครับผม มันแสดงว่ามันต้องเผาได้หลายเทื่อเติบ ถังหน่วยแต่ละหน่วยนี่ มันต้องเผาได้หลายเทื่อกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ สิมาเผาได้ ส่ำนี้ก็เจ๊งแล้วถังหน่วยหนึ่งบ่มันถึกๆ ถ่านเหลืออยู่หน่อยนึง เดี๋ยวจะมาเก็บเอาครับผม แล้วก็จะย้ายขึ้นเทิงพุ่นมันพี่น้อง เอาไว้ข้างเตาพุ่นครับผม ถ่านเฮาก็ได้สอบครึ่งคือเก่าแล้วพี่น้อง ฮะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุกูสุคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์นะเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับผม จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ